นี่ถามว่า ถ้าคนวัยเกษียณเนี่ย จะทำอย่างไรไอ้การลงทุน คือเวลาลงทุนวันนี้ กับเงินที่เรามีอยู่เนี่ย มันมีระดับความเสี่ยงที่ต่างกัน ความเสี่ยงน้อย ก็รายได้จากเงินลงทุนก็น้อย ความเสี่ยงมากรายได้ก็มาก ความเสี่ยงที่น้อยที่สุด คือการเอาเงินไปฝากแบงก์ ซื้อพันธบัตรรัฐบาล ใช่ไหมฮะอันนี้เสี่ยงน้อยสุดนะฮะ ถ้า เสี่ยงขึ้นไปอีกนิด คุณอาจจะมองพันธบัตรต่างประเทศก็ได้เพราะเนี่ยเวลานี้ไปซื้อพันธบัตรต่างประเทศอะไรต่ออะไร ก็มีแต่นั้นก็เสี่ยงเหมือนกันนะฮะ ถ้าต่อไปอีกนิดนึง คุณก็อาจจะดูจากหุ้นกู้ของบริษัทใหญ่ๆที่เขาออกมาเราดูว่าบริษัทนี้ไม่มีทางเจ๊งแน่นอนหุ้นกู้ออกมาเราก็อาจจะดูตรงนั้นก็ได้ นะฮะ กองทุนรวม นะเนี่ยของนั่งอยู่ทั้งหลายเนี่ยนะ ก็เป็นอันหนึ่งที่เราเลือกกองทุนที่ดีๆอย่าง
บลจ.
บลจ.บัวหลวงอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอะไรเงี้ย
บัวหลวงบลจ.กสิกรไทยได้หมดนะฮะ
พวกเนี้ยก็ดูตัวอย่างผมไม่ได้พูดนะคุณพูดเอง
ครับ
ผมไม่ได้เอ่ยชื่อนะ เดี๋ยวลงไปแล้วคนอื่นก็จะมาว่าผม ว่าผมลำเอียงนะ ก็ อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งนะฮะที่ลงทุน ใน เป็นระดับกลางๆเงี้ยนะฮะ เสร็จแล้วไปถึงสุดท้ายก็ไปดูเรื่องหุ้น หุ้นก็มีอยู่สองแบบเราก็ดูว่า หุ้น บริษัทขนาดใหญ่ ที่มีพื้นฐานดีมากๆมีเงินปันผลสม่ำเสมอมีประวัติยาวนานบริษัทนี้ไม่เจ๊งแน่นอน อันนี้ก็เป็น หุ้นกลุ่มหนึ่ง
หุ้นบลูชิพ
หรืออีกกลุ่มหนึ่งก็เป็นหุ้น บริษัทเล็กๆอะไรต่ออะไรซึ่งเพิ่งตั้งใหม่ๆนี่ก็เป็นหุ้นที่อาจจะมีความเสี่ยงมากหน่อยนะฮะ และอีกอันสุดท้ายก็คือเรื่องพวกอนุพันธ์ เดี๋ยวก็จะคุยเรื่องทองคำอนุพันธ์เนี่ยนะฮะอันนี้เป็นเรื่อง future เป็นเรื่องอนาคตชัดเจนเลย
ครับ พวกตลาด TFEX
เรื่องอนุพันธ์นี่ไป
ครับ
สุดท้ายเลย ในพอร์ตผมเนี่ย ผมก็คิดอย่างเงี้ย เอาที่ความเสี่ยงน้อยที่สุดเนี่ย 60-80%
60-80% ของพอร์ตจะลงทุนในสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงต่ำๆ ครับ
แล้วก็ 20-60% เนี่ย น่าอยู่กลางๆ แล้วก็หุ้นเนี่ยนะ 5-15% พอ
5-15%
ตรงนี้เนี่ยนะ
ครับ
คนที่มีโรคประจำตัวเนี่ย ก็เอาต่ำๆหน่อย
สัดส่วนการลงทุนในหุ้นเป็นไปตามโรคประจำตัวนะฮะ
เพราะว่า
ครับ
ความเครียดเนี่ยมันเกิดขึ้นโดยที่เราไม่รู้ตัว นะ มีเพื่อนผม ที่เรียนวปอด้วยกันเนี่ยนะผมเรียนวปอมา31นี่เท่าไหร่
รุ่น11ใช่ไหมฮะ11
31นี่53 22 ปีแล้วไอ้พวกนี้แก่ๆมาแล้วแก่มากกว่าผมเยอะนะ
22 ปี
ไอ้พวกทหารทั้งหลายได้เนี่ย ก็ เขาก็มาบ่นกับผมบอกเฮ้ย คุณช่วยบอกผมหน่อยซื้อหุ้นตัวไหนไอ้หาเวลาผมขายหุ้นทีไรนะหุ้นตัวนั้นจะขึ้นทุกทีเลย
ขึ้นทุกที
นะแล้วว่า
เลยไม่กล้าบอก
ผมซื้อที่ไร
ตกทุกที
มันก็จะตกทุกที ผมก็ถามว่าเป็นความจริงหรือเปล่าให้จริง ผมว่างั้นง่ายนิดเดียว คุณทำตรงข้ามกับสิ่งที่คุณคิดกันแล้วกัน
มีความสุขแบบสมวัย เราควรจะมีหลักคิดยังไงบ้างครับท่านประธานครับ
ให้ผมว่า คำถามนี่เป็นคำตอบแล้วนะ
ครับ
คุณบอกว่า มีความสุข อะไรนะ
สมวัย
ก็คุณทำให้สมวัยมันก็มีความสุขเองอะ ใช่ไหม สมมติเราวัยเท่าไหร่ วัย
ฮะ
60เราควรจะรับประทานอาหารอย่างไร ออกกำลังกายอย่างไรคุณทำให้สมวัยมันก็มีความสุขเอง มัน มีความสุขอย่างสมวัยเนี่ย มันจะใช้คำว่าเจียมตัวก็ได้นะ
ครับ
เราจงเจียมสังขารเราไว้ นะว่าเฮ้ยสังขารเราเป็นอย่างนี้นะ เราควรจะ ทำให้มันสมกับวัยนะ ไม่ใช่ว่าเรา60แล้วเราเห็นเขา โอ้โหออกกำลังกายอย่างเงี้ยเราก็ไปเล่นก็อีกอันหนึ่งก็คือ เรื่องฐานะ
ครับ
สำคัญนะฮะว่า เราต้องดูว่า ทำอะไรให้มันสมฐานะ เราอย่าไป เลียนแบบ นะฮะ อันนี้เป็นปรัชญาของพระเจ้าอยู่หัวเรา
ครับ
ชัดเจนมาก เศรษฐกิจพอเพียง ทำอะไร มีเหตุมีผล ทำอะไร ป้องกันความเสี่ยงไว้ ในระดับที่ เรารับได้นะฮะ สอดคล้องกับสถานภาพเรานะฮะ อันนี้มันก็จะโอเคนะ
ครับ
นี่คือในแง่ เมื่อกี้พูดถึงในแง่ ของร่างกาย
ครับ
นี่ในแง่ของฐานะ นะสมฐานะนะ และอีกอันก็คือเรื่องจิตใจ
ครับ
เรื่องจิตใจลึกลงไปอีกก็คือว่า พอเรามีวัยอายุมากขึ้นแล้วเนี่ย โรคแทรกซ้อนมันเกิดขึ้นง่ายมาก
อืม
เพราะฉะนั้นอย่าสร้างความเครียด ให้กับตัวเอง อย่าไปตั้ง คิดอะไรคิดแล้วคิดอีกคิดแล้วจะนอนไม่หลับอะไรเงี้ยลืมมันไปนะ
ครับ
เพราะว่าอีกหน่อยโลกก็จะลืมเราอยู่แล้วเพราะเราก็ใกล้แล้วนะมันเราก็ลืมโลกมาซะมั่งนะ
ครับครับ
มันก็จะไม่มีอะไรนะ
ครับครับ
คือบางคนเนี่ยคือไม่ปล่อยวาง
อืม
ถ้าคุณไม่ปล่อยวางเมื่อไหร่เนี่ยนะ ความเครียดทางใจมันจะเกิดขึ้น
ครับ
มันก็จะเกิดนอนไม่หลับมันก็จะวนกลับมา
อืม ครับ
อันนี้ก็เป็นลักษณะธรรมดา
อืม
นี่เป็นการดำรงชีวิตแบบง่ายๆคิดแบบธรรมดาเนี่ย
ครับ
ไม่ต้องไปคิดโลดโผน